เฮ็ดเป็นเปียงเป็นเปียงเนาะครับเนาะ อืม จั่งซี้เนาะ เมื่อคืนนี้ได้จักตัวครับเมื่อคืนนี้
คืนนี้ได้ หกตัว
โอ้ หกตัว อ่อมแล้วบ่
ออมแล้ว
อ่อมดึกเลยบ่
ออมสองตัว
อ๋อ อ่อมอ่อมดึกเลยเพิ่นว่า
แซ่บ หนูนามันเป็นหนูที่ มีรสชาติดี
อืม
มันรสชาติดีมันมีความ
มันแม่นบ่
มันจูซี่
บ่คือหนูเลี้ยงจานเหลิม
บ่คือหนูเลี้ยง หนูเลี้ยงเนื้อมันบ่แน่น
บ่อันนั้นเลยบ่คิดอยากเลย กินเทื่อเดียวบ่คิดอยากเลย เนื้อมันบ่แม่นอั่น เนื้อไก่บ้านเลย
เออ
เป็นมันมันเป็นจั่งใดเนี่ย แต่ว่าเพิ่นเซาเลี้ยง
มันสิพายมันได้ขนาดนี้
โอ้ คือบ่ใหญ่โพดบ่
หนาบ่
หนาโพด
แบ่งครึ่งก็ได้
เอาติวแม่นบ่ แม่นบ่ อ๋อ นี่เพิ่นว่าให้มันได้ขนาดเท่าเท่ากัน นี่ โอเคเลยครับ
มันได้ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับเนาะ เพิ่นว่า มาตรฐานเลยแม่นบ่นี่ อยู่เป็นอยู่แม่นบ่ อืม ได้อันหนึ่งแล้วครับเนาะ เนาะ คือจั่งไม้แกล้งขี้ <laughs>
ไม่แกล้งขี้ต้องเฮ็ดดีๆเด้อมันสิบาดตา
แต่ว่าไปเอาแบบนี้ไปแกล้งบ่ได้นะครับ เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวที่ดวงแตก เห็นภาพบ่พี่น้อง
เอาละครับพี่น้อง
ฝากติดตามด้วยครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
สำหรับผู้ใดที่
เพื่อให้กำลังใจกันเด้
สำหรับผู้ใดที่อยากเบิ่งราคางัวราคาควายก็
นี่
เข้าไปติดตามในช่อง
ไปที่ช่อง
YouTube ได้นะครับผม
เพิ่มศักดิ์ ชาแนล แม่นบ่ครับพี่
แม่น
อ๋อ
พิมพ์เข้าไปเลยครับ
อืม
ราคาราคาควายนี่สิเป็นช่องเพิ่มศักดิ์ Channel ราคางัวนี่สิเป็นอีก
อืม
channel หนึ่งก็คือนายฮ้อยออนไลน์
อ๋อ นครออนไลน์นะครับเนาะ
แม่น แยกเป็นคน channel channel ไผ channel มัน
อืม ฝากติดตามเพิ่นด้วยนะครับพี่น้อง
ก็
ใครเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
อยากรู้ราคางัว
อืม
อยากประเมินราคางัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มเจ้าของก็
ครับ
เข้าไปติดตามมึงได้ครับ
โทรสอบถามได้เนาะครับเนาะ
สอบถามได้
สิแบบใด
ครับผม
ราคาเป็นแบบใดแบบใด
ครับผม เปิด เปิดราคาหน้าคอก
อืม
ก็เปิดได้
เปิดราคาหน้าคอกได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับซื้อขายออนไลน์
สำหรับใครที่อยากขายงัวขายควายเนาะ
แม่น
เพิ่นเป็นนายฮ้อยออนไลน์ครับ
บริการก็ บริการเป็นกันเองครับผม
อืม ประทับใจ ทุกระดับประทับใจ เพิ่นเป็นไอ้ยูทูบเบอร์นะครับเนาะ <coughs> ก็ถือว่าผู้ติดตามหลายครับ จักแสนกว่าพี่
สองหมื่น
โอ้ สองหมื่นนะครับเนาะ
สองหมื่น
อืม ก็ฝากไปติดตามนะครับพี่น้อง
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
เนื้อหาเนื้อหาสาระก็สิสอบถามราคาวัวราคาควายตามตลาดนัดโคกระบือ
อืม
ตลาดนัดโคกระบือบันหัน
ตลาดนัดโคกระบือนะครับเนาะ
ตลาดนัดโคกระบือบันหัน จังหวัดมหาสารคามกับตลาดนัดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มีอยู่สองสนามนี่แหละที่ไป
อ๋อ อืม ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ไปก็จะเห็นเพิ่นตลอดนะครับเนาะ
เห็นครับเห็นเห็น
ตลาดบ้านหัน
แต่ผลตอบรับดีครับ พอบางคนรู้จักเพิ่มศักดิ์
อืม
Channel ก็พอมึงคลิปมึงวิดีโอเข้าไปแล้วก็บางคนก็ไปพ้อกันอยู่ในสนาม
อืม
เอฟ ซี นะครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็สิเป็นผู้ชายเด้อ
ผู้ชายแต่ว่าแม่หญิงบ่มีแม่นบ่
บ่มีครับบ่มี
บ่มีบ่มี
มีก็มีอยู่หน่อยบ่หลาย
F เอฟ ซี อยู่บ้าน <laughs> เอฟ ซี อยู่บ้านเป็นจั่งใด
เอฟ ซี แม่บ้าน
เอฟ ซี แม่บ้านเป็นจั่งใด
แม่บ้านก็คือเก่า
คือเก่าแม่นบ่ โอเคครับผม
แม่น ฮักลูกฮักเมียคือเก่าแม่นบ่บ่มีหยังหลายดอกเรารับผิดชอบอยู่แล้ว
อืม ลูกผู้ชายหัวใจติดดิน
โอ้ยมันมาตกทำมันได้
ฝากกดไลก์กดติดตามนะครับพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์
เปิดช่องได้ประมาณสองปี
เปิดช่องได้ประมาณสองสามปีแล้ว
แม่นแต่เริ่มแต่อันมีช่อง YouTube อีหลีน่ะมีตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบสี่นี่คือเริ่มมาศึกษาเรื่อง YouTube
อืมถือว่าหกเจ็ดปีแล้ว
แม่น
โอ้
เออ
สามสี่ปีแล้ว
แม่นแต่ว่าบัดนี้หันมาเฮ็ดคอนเทนต์จริงๆจังก็ปีหกสาม หกสี่
อืม เพิ่นเว้าประวัติเพิ่นเพิ่นฟังนะครับเนาะ
เริ่ม
ประวัติเพิ่มศักดิ์ ชาแนล เป็นแบบใดมาจั่งใดเพิ่นว่า มื้อแลงนี่ก็หมายใดก่อนพี่มื้อแลงนี่หมายใดก่อน
หมายอ่าตรงเสาสูง
เสาสูง
แม่นเสาสูงครับ เสาสูงเด้อพี่น้องไปพ้อกันมื้อแลงเรา
<coughs> เสาสูงเด้
รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์มาได้ก็แล้วกันครับ
โอเคครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ <chuckles>